สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาเสนอเมนูนะคะ ลาบไก่บ้านแซ่บๆค่ะ แล้วก็จะมีหอมนะคะ หอมซอยค่ะ กระเทียมซอย ใบมะกรูดซอย หอมสดซอยนะคะ ก็ผักชีฝรั่งซอยค่ะ ผักเราก็จะมีถั่วนะคะ เราได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งนะคะ มีเครื่องในครบเลยค่ะ เราก็จะเลาะเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปตั้งหม้อนะคะ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาเกลือลงไป ใส่ลงไปนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถั่วนะคะ นี่มะกรูดซอย กระเทียมซอยนะคะ มีหอมแห้งซอย ผักชีฝรั่ง หอมสดซอยค่ะ เรานำใบมะกรูดนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ ให้มันหอมค่ะ เราก็จะเอาไก่ลงไปลวกให้สุกนะคะ ลาบไก่บ้านแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ทำให้สุกนะคะ เนื้อไก่นะคะ คนค่ะคน ไก่เราก็จะเอาไก่สาวนะคะ เราจะไม่เอาไก่แก่นะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะเหนียวค่ะ เอาไก่อ่อนนะคะ ทำให้มันสุกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็นำสูตรไปทำทานได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ลาบไก่บ้านค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องมาดามจิมพากินพาทำนะคะ แล้วก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาขึ้นมาให้มันเย็นก่อนนะคะ เราก็จะใส่พริกป่น2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ใส่น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ชิมรสนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาหอมลงไป อันนี้เพิ่ม ข้าวคั่วนิดหน่อยค่ะ ให้หอมๆเลยค่ะ เราก็จะใส่หอมลงไปนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็คนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ชิมรสนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูลาบไก่บ้านนะคะ ใครสนใจเอาไปทำได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะ โรยหอมลงไปนะคะ หอมที่เราซอยไว้ค่ะ โรยด้วยพริก ลูกโดดลงไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะมีถั่วกับผักนะคะ ไว้ กินแกล้ม คลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ